คุณว่า Elon Musk อะซึ่งเป็นมนุษย์ที่รวยที่สุดในโลกเขาจะรวยพอเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ไหมคือรู้แหละว่า Elon Musk ไม่ได้เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกานะขาดคุณสมบัตินี้ในการเป็นประธานาธิบดี แต่เรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าล่าสุด Elon Musk ประกาศจะจัดตั้ง America Party ใช่พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีไปตีกับ Donald Trump ใช่ไหมคือไม่ชอบเลยในสิ่งที่ Donald Trump ทำนโยบายทางการเมืองของ Donald Trump แล้วพอถ้าจะสู้กันในระดับแบบคนไปสู้กับประธานาธิบดีสู้ไม่ได้ก็เลยเอาว่าเดี๋ยวตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้เลย ซึ่งไอตัวที่มันจุดชนวนให้ Elon Musk อยากจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้นะคะ ก็คือเจ้า One Big Beautiful Bill ของ Donald Trump นั่นเองค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าบิลนี้นะคะ อนุมัติให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ แล้วก็กู้เพิ่มได้อีก 3.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง Elon Musk นะ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเขาไปโพสต์ไว้ใน X ว่าถ้าไอ้บิลที่บอกว่าจะอนุมัติให้รัฐบาลมีค่าใช้จ่ายบ้าๆเนี่ยมันผ่านนะ วันรุ่งขึ้น เดี๋ยวอีลอนจะตั้งพรรคอเมริกาขึ้นมาเลย คอยดู โอ้โห งานนี้บอกเลยว่ามันซีดปากนะคะ เพราะว่าอเมริกาการเมืองเขามีพรรคใหญ่แค่ 2 พรรคมาตั้งนานแล้ว คือ Democrat กับ Republican ใช่ป่ะ แล้วไอ้พรรคที่ 3 พรรค Third Party อะไรเนี่ยนะ มันไม่เคยชนะการเลือกตั้งมานานเท่าไหร่แล้วรู้ไหม160 ปี เพราะว่าประเทศอเมริกานะเขาก็คือหนึ่งในประเทศที่แบบปกป้องกีดกันการเมืองอย่างดี ไม่ให้คนนอกเข้ามามีเอี่ยว มีส่วนร่วมหรือว่ารู้เห็นอะไรใด ๆ ในการเมืองทั้งนั้นแหละ และเขาก็มีกำแพงที่จะกันไม่ให้คนนอกเนี่ยเข้ามาสู่วงในของการเป็นพรรคการเมืองได้แบบเข้มแข็งมาก คลิปเนี้ยทรายจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้กำแพงที่ว่าที่กันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในการเมืองได้เนี่ยมันคืออะไร แล้วเราลองมาดูกันซิว่ามนุษย์ที่รวยที่สุดในโลกอย่าง Elon Musk เขามีศักยภาพที่จะทะลุกำแพงได้หรือเปล่า สนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR code นี้นะคะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายๆ ก็แค่คุยกันกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้หน่อย กดให้หน่อยสิ เผื่อว่าคราวหน้าทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไง ดีเปล่า อย่างแรกนะ ขอเมาส์ ไม่ใช่ ขอเล่าก่อนเลยนะคะว่า Donald Trump เนี่ยเอาจริงๆเขาโกรธ Elon Musk มากนะ กับเรื่องต่างๆที่ผ่านมา แต่รู้ป่ะว่าสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคืออะไร ขายรถเทสลาทิ้งทำได้แค่นั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะ Elon Musk เป็นเจ้าของ SpaceX ค่ะ ซึ่ง SpaceX เป็นบริษัทที่มีดาวเทียมคือส่งดาวเทียมขึ้นไปบนวงโคจรของโลกนะ มากที่สุดนอกโลกค่ะ ซึ่งในวงโคจรของโลกเรากลมๆเนี่ยนะมีดาวเทียมอยู่ทั้งหมด 12,000 ดวง เป็นของ SpaceX ไปแล้ว 7,800 ดวงค่ะ ซึ่งดาวเทียมเขามีไว้ทำอะไร เขามีเอาไว้สำหรับการอำนวยความสะดวกแล้วก็ควบคุมด้านการสื่อสาร ส่วนการสื่อสารที่มันน่ากลัวที่สุดในโลกก็คือการสื่อสารทางการทหารนั่นเองค่ะ เพราะว่าดาวเทียมมันเอาไว้ใช้สั่งการจะ cyber attack ก็ได้ สั่งการขีปนาวุธก็ได้ยิง missile ฟิ วข้ามประเทศไปลงอีกประเทศหนึ่งได้ หรือว่าจะเอาไว้ส่องลงมานะ โอ้โห ดาวเทียมดีๆ เดี๋ยวนี้มันมองเห็นยันแบบใบหูแล้วอะว่าแบบหูทรงเป็นยังไงเหรอข้างล่างเนี้ย ซึ่งเขาเอาไว้ใช้ตามหาผู้นำระดับประเทศว่าแบบอยู่ไหน ถ้าโดนหมายหัวนะรู้ไว้เลยนะว่าฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน เดี๋ยวนี้เขาเลยต้องดำดินกันแล้ว แล้วคือดำลงไปตื้นๆไม่ได้ต้องดำลงไปลึกด้วยดาวเทียมถึงจะจับไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้จับได้เฉพาะแค่บนพื้นผิวแบบ surface ผิวโลกเท่านั้นนะ หาได้ด้วยว่า headquarter ของเรือดำน้ำอยู่ที่ไหน และที่สำคัญคือมันไม่ได้แค่เอาไว้โจมตีอย่างเดียว มันเอาไว้ปกป้องด้วย อย่างเช่นเอาไว้สั่งการยิงสกัดกั้นขีปนาวุธได้อย่างที่สหรัฐทำได้เมื่อเดือนที่ผ่านมาใช่ปะที่อิหร่านโจมตีสหรัฐอเมริกาด้วยขีปนาวุธ 13 ลูก สกัดกั้นได้เลยจ้า 12 ลูก คือไม่ได้บอกว่าไอ้ที่สกัดกั้นได้เนี่ยเป็นเพราะดาวเทียมของ SpaceX นะ แต่จะบอกว่าที่สกัดกั้นได้เป็นเพราะว่ามีดาวเทียมค่ะ ซึ่ง Elon Musk ก็คือเจ้าของ SpaceX บริษัทเจ้าของดาวเทียมที่มีมากที่สุดในโลก และทรงอานุภาพมากที่สุดในโลก ซึ่งเขาคือคนคนหนึ่งที่มีผลกับความมั่นคงของประเทศสหรัฐอเมริกา มันก็เลยทำให้ Donald Trump นะ อาจจะหักไม่ไหว และเดี๋ยวขอเสริมประวัติของ Elon Musk ขึ้นมาสักนิดนึงว่า Elon Musk เนี่ยเขามาเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกได้ สิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตไม่ธรรมดาค่ะ Elon Musk สร้างรถยนต์ EV ขึ้นมา ในวันที่บริษัทน้ำมันทั่วโลกอะหัวเราะเยาะใส่หน้าเขา แล้วตอนที่ Elon Musk มี SpaceX ใช่เขาอยากจะไปในอวกาศค่ะ แต่ตอนแรกอะเขาไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะสร้างจรวดด้วยตัวเองนะ เขาเคยบินไปที่รัสเซียเพื่อที่จะไปขอซื้อจรวดจากรัสเซีย แต่ว่าตอนนั้นนะโดนเจ้าหน้าที่รัสเซียแบบว่าหัวเราะเยาะใส่หน้าว่าแบบจะเอาอะไร แล้ว Elon Musk ก็คือโมโหมาก ก็บินกลับมา แล้วตัดสินใจว่าจะสร้างจรวดด้วยตัวเอง แล้วเชื่อไหมว่า Elon Musk นะสามารถสร้างจรวดได้ในราคาที่ถูกกว่าทุกที่เลยที่เขาสามารถสร้างได้ เพราะว่า Elon Musk เขาค้นพบดัชนีหนึ่งที่เรียกว่า Idiot Index ดัชนีค่าโง่ค่ะ ว่าการผลิตจรวดของเขานะเขาจะไม่ยอมเสียเงินให้กับอะไรโง่ๆเด็ดขาด เพราะฉะนั้นต้นทุนของเขาจะถูกมาก ยกตัวอย่างเช่นนะจรวดที่อื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำประตูประเตออะไรอย่างเงี้ยนะจะต้องใช้ตัวล็อกเกรดอวกาศตัวละ 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ Elon Musk บอกว่านี่คือ Idiot Index เดินเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์ห้องน้ำจ้าหยิบตัวล็อกประตูห้องน้ำที่ดีที่สุดราคาอันละ 30 ดอลลาร์สหรัฐเอามาติดไว้ในกระสวยอวกาศจะลงจรวดของเขา และบอกกับพนักงานทุกคนของเขาเลยนะคะว่าไอ้ตัวล็อกบ้าๆตัวละ 30 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแหละ คือตัวล็อกประตูทุกบานบนจรวดที่เราจะส่งขึ้นไปบนอวกาศ และแน่นอนว่า Elon Musk สามารถที่จะผลิตจรวดขึ้นมาได้ราคาถูกกว่าที่อื่นครึ่งๆจริงๆ แต่ไอ้จรวดราคาถูกอันเนี้ยตอนแรกคนก็คิดว่าไม่ work นะ ถูกจริงแหละ แต่ไปไม่รอดบินปุ๊บร่วง เพราะว่า Elon Musk เนี่ยเคยทำจรวด Falcon ทดลองส่งไปตั้งแต่ปี 2006 ไปจนถึงปี 2008 ทำร่วงลงมาเหนาะๆเลย 3 ลูก ก็คือทั้งของทั้งเงินพังพินาศหมด ตอนนั้นแทบจะพังทั้ง SpaceX แทบจะพังทั้ง Tesla เงินทุนคือแบบเกือบหมดแล้วอะแต่สุดท้ายค่ะ ปี 2008 เขาประสบความสำเร็จนะ สามารถปล่อยจรวดอวกาศขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้สำเร็จแล้วตอนนี้มันยิ่งกว่านั้นคือสามารถที่จะผลิตจรวดนะ ส่งออกไปค่ะ แล้วเอากลับมาจอดที่เดิมได้ โอ้โห นี่คือการรีไซเคิลจรวดเป็นแบบการพลิกประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้เลยนะ เพราะว่าการที่เขาสามารถรีไซเคิลจรวดได้มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันแปลว่านี่คือการลดราคาค่าเดินทางจากโลกนี้ออกไปนอกโลกได้มากมายมหาศาล และทำให้อีกโครงการของเขาคือโครงการดาวอังคารมีความเป็นไปได้มากขึ้นค่ะ Elon Musk นะเป็นหนึ่งในคนที่inspire สุดๆเลย แล้วทรายชอบมากถ้าจะให้เล่าเรื่อง Elon Musk คือเล่าได้ทั้งวัน แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนกลับเข้าสู่ประเด็นของเราค่ะ ก็คือว่า Elon Musk เนี่ยจะสามารถเจาะประตูกำแพงกีดกันทางด้านการเมืองของสหรัฐอเมริกาด้วยเงินและด้วยกลยุทธ์ต่างๆของเขาเนี่ยได้เปล่า Elon Musk เนี่ยทำอะไรต่างๆ มาเยอะแล้วก็จริงนะ แต่จะสร้างพรรคการเมืองที่ 3 ของสหรัฐอเมริกาไหวเหรอ เพราะว่าพรรคการเมืองที่ 3 หรือว่า Third Party เนี่ยไม่เคยชนะการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกามาแล้ว 160 ปีนะ ครั้งสุดท้ายครั้งนั้นก็คือปี 1860 ค่ะ คนที่ชนะการเลือกตั้งขึ้นมาได้ก็คือประธานาธิบดี Abraham Lincoln จากพรรค National Union Party งั้นถามว่าแล้วทำไมหลังจากนั้นไม่มี Third Party สามารถที่จะเจาะเข้ามาในการเมืองของสหรัฐอเมริกาได้เลย ไม่มีใครสามารถชนะการเลือกตั้งได้เลยมันเพราะอะไร ทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาการเมืองของเขาไม่ได้โดนตั้งกฎเอาไว้ให้มีแค่ 2พรรคนะ แต่มันเป็นเพราะว่า 2พรรคนี้เขาจับมือกันเพื่อที่จะออกแบบระบบการเมืองให้มันมีความผูกขาดและกีดกันหน้าใหม่ ขยี้ให้แหลกตั้งแต่หน้าประตูบ้านเลยไม่ให้เข้ามาได้ จนจบสุดท้ายก็จะเหลือแค่ไม่ Democrat ก็ Republican เท่านั้นที่มีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งได้ ยังไงยังไงไหนเล่ามาสิ คืออย่างนี้มันมีกำแพงอยู่ทั้งหมด 4 ด่านค่ะ ที่จะเอาไว้ใช้กีดกัน Third Party ไม่ให้เข้ามาได้ ข้อแรกเลยนะ ballot access barrier คืออุปสรรคที่ทำให้ third party ไม่สามารถเข้าถึงบัตรเลือกตั้งได้ คือเวลาเลือกตั้งอ่ะมันก็จะมีบัตรที่เอาไว้ใช้ลงคะแนนเนาะ แล้วบนบัตรเนี้ยมันต้องมีโลโก้ค่ะ โลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองอย่างเช่น Republican เป็นรูปช้างนะ Democrat เป็นรูปลา หรือว่าอย่าง Third Party อย่าง Progressive Party อย่างเงี้ยเป็นรูปกวางมูส ซึ่งโลโก้ที่ดูแบบ ดูน่ารักพวกนี้เนี่ยมันได้มายากมากเลยอะเธอ ซึ่งโลโก้พรรคการเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะได้มาจะต้องได้รับการเห็นชอบจากประชาชนด้วยนะ คือต้องได้ลายเซ็นของประชาชนเยอะมากๆอะมาเพื่อรับรองว่าโอเค อยู่มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้โลโก้เนี้ยเป็นสัญลักษณ์พรรคการเมือง แล้ววิธีที่จะได้ลายเซ็นมามันก็ยากด้วยค่ะ เพราะว่ารัฐรัฐหนึ่งนะ โอ้โห requirement ลายเซ็นเป็นหลักแสนลายเซ็นและแถมมีเวลาจำกัดด้วย ยกตัวอย่างเช่นที่แคลิฟอร์เนียนะ จะต้องได้ 219,000 ลายเซ็นภายในระยะเวลา 105 วัน หรือว่าอย่างเท็กซัสจะต้องได้ 115,000 ลายเซ็นภายในเวลาแค่ 70 วัน คุณคิดว่ามันจะต้องใช้งบประมาณขนาดไหน ที่จะทำให้ไอ้โลโก้ใหม่กับพรรคการเมืองใหม่เนี่ยสามารถที่จะได้ลายเซ็นเยอะขนาดนั้นในเวลาที่จำกัด มันจะต้องใช้เงินเยอะมากๆในการที่จะสื่อสารใช่ไหมต้องหา volunteer อาสาสมัคร หรือว่าหาคนที่จะช่วยกระจายข้อความสื่อสารนี้ว่าให้ช่วยกันเซ็นหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าทำได้ไม่ถึงก็คือตัดตกเลยนะ เอาใหม่ แต่ถ้าคุณคิดว่ากำแพงแรกอะมันลำบากแล้ว เอาจริงกำแพง 2 แย่กว่าอีก นั่นก็คือการระดมทุนค่ะ ปริมาณเงินที่สามารถเอามาใช้ได้สำหรับพรรคการเมือง เพราะว่าดูดิ อย่าง Republican Democrat อย่างเงี้ย เวลาจะจัดงานจัดแถลงจัดอะไรที โอ้โห อย่างกับคอนเสิร์ตสุพัชราไสยแล้วแบบคนดูเขาไม่ได้ต้องซื้อตั๋วด้วยไงแบบนี้มันก็แปลว่าพรรคการเมืองอ่ะก็จะต้องจ่ายเงินเองถูกไหมหรือว่าอาจจะต้องมีสปอนเซอร์ซึ่งคำว่าสปอนเซอร์เนี่ยแหละ Third Party อ่ะเขาไม่ได้ ซึ่งทั้ง Democrat และ Republican ค่ะเขามีแหล่งเงินทุนสุดอลังการมาจากการบริจาคต่างๆ นานานะคะ จากบริษัทจดทะเบียนใหญ่ ๆ ทั่วประเทศ ซึ่งเขาออกแบบมาให้เงินบริจาคเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การบริจาคไง แต่มันจะเป็นการสามารถสนับสนุนเนาะส่งเสริมธุรกิจนั้นๆ ในอนาคตได้ ถ้าพรรคที่เขาสนับสนุนนะชนะการเลือกตั้ง และเรามาดูกราฟนี้กันนะคะว่าแต่ละพรรคเนี่ยได้เงินสนับสนุนกันเท่าไหร่ อันนี้คือยอดบริจาคให้พรรคการเมืองในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่มกราคม 2023 จนถึงมิถุนายน 2024 นะคะ สีน้ำเงิน Democrat ได้ไปทั้งหมด 772 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนสีแดง Republican ได้ไป 663 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งไอในวงกลมนี้นะคะ มองข้างบนเลยค่ะ มันมีขีดเล็กๆ ขีดหนึ่งเป็นสีเทา นั่นก็คือเงินบริจาคสำหรับพรรคการเมืองอื่นๆ ทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาเป็นเงิน 4.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันน้อยมากนะ นี่คิดเป็นแค่ 0.3%ของเงินบริจาคสำหรับพรรคการเมืองทั้งหมด เงินน้อยก็สู้เขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องปกติ เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปล่าลายเซ็นจะทำโลโก้ก็หมดแล้ว ส่วนอีก 2 พรรคเนี่ยได้มา 600 ล้านกับ 700 ล้านไปนู่นแล้วจ้า บิลบอร์ดกลางสี่แยก เอาเป็นว่าตอนนี้นะ โลโก้ก็ยังไม่ได้เงินโปรโมทก็ไม่มี แล้วแถมกำแพงที่ 3 ก็คือกำแพงสื่อของสหรัฐอเมริกาค่ะ เวลาจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งในเวทีที่สำคัญที่สุดคือเวทีดีเบตใช่ไหมถ้าใครติดตามแบบการเมืองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูค่ะเวทีดีเบต ซึ่งเมื่อปี 2024 เวทีดีเบตครั้งแรกระหว่าง Donald Trump กับกามาลาแฮร์ริสนะมีคนดูทั่วโลกทั้งหมด 67 ล้านคนมันก็คือ Impact มาก แต่ถามว่าทำไมเวทีดีเบตถึงมีแค่ 2 พรรคอะพรรคอื่นไปไหน จริงๆ ทุกรอบมันมี Third Party ตลอดแหละ แต่ไม่เคยมีใครได้ขึ้นเวทีดีเบตนี้นะพรรคการเมืองที่ 3 หรือว่า Third Party ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยได้ร่วมขึ้นเวทีดีเบตด้วยครั้งสุดท้ายคือปี 1992 แล้วก็ไม่มีอีก เพราะว่ามันมี barrier ขึ้นมาที่ทำให้แบบไม่ใช่ทุกพรรคสามารถมาร่วมเวทีดีเบตได้นะการที่พรรคการเมืองจะขึ้นมา บนเวทีดีเบตได้ ต้องได้รับคำเชิญจากสื่อใหญ่ค่ะ สื่อนั้นก็คือ CNN ซึ่ง CNN เขามีเงื่อนไขชัดเจนนะคะ ว่าใครจะขึ้นมาได้ ใครไม่มีสิทธิ์ขึ้นมา ข้อแรก ผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติในการเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก่อน ข้อ 2 คือ ผู้สมัครจะต้องมีชื่อในบัตรลงคะแนนเสียงของรัฐจำนวนเพียงพอถึงเกณฑ์ คือจะต้องถึง 270 เสียง Third Party ไม่เคยได้หรอก 270 เสียงอะข้อ 3 คือเวลาที่มีโพลออกมานะว่าแบบคุณจะเลือกใครเนี่ยในโพลนั้นเนี่ยจะต้องพรรคนั้นๆน่ะจะต้องได้คะแนนมากกว่า 15% ของโพลค่ะ และที่สำคัญคือข้อ 4 ไอโพลที่ว่าเนี่ยจะต้องเป็นโพลของสื่อใหญ่สื่อหลักของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ เช่นโพลของ CNN โพลของ ABC News โพลของ CBS News โพลของ Fox News หรือว่า New York Times หรือมหาวิทยาลัยใหญ่ๆ อะไรเงี้ยจะมาอยู่ๆแบบใครก็ไม่รู้ทำโพลขึ้นมาเอง ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ Third Party ทั้งหลายในสหรัฐอเมริกานะคะ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาร่วมดีเบตด้วยซ้ำเพราะกำแพงจากสื่อใหญ่ของสหรัฐอเมริกานี่เองค่ะ แต่ถามว่าคนสหรัฐอเมริกาเขาคิดยังไง มันก็มีส่วนหนึ่งแหละที่ออกมาเรียกร้องให้มีดีเบตเสรีอะไรนะ คนสหรัฐอเมริกาดินแดนแห่งเสรีภาพออกมาเรียกร้องให้มีเวทีดีเบตเสรี และอีกหนึ่งกำแพง อันเนี้ยโอ้โห Third Party ตายสนิทคือ winner take all หรือกฎที่บอกว่าใครชนะเอาไปทั้งรัฐ คือเวลาที่สหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งอะแล้วเขามีคะแนนโหวตอะเขาจะดูเป็นรัฐๆไปนะสมมติยกตัวอย่างการเลือกตั้ง อันนี้คือแผนที่ทั้งประเทศของสหรัฐอเมริกาทรายยกตัวอย่างเท็กซัสละกัน เท็กซัสมี 40 ที่นั่งใช่ป่ะ แล้วสมมติตัวเลขขึ้นมานะ สมมติว่า Republican ได้ไป 42% Democrat ได้ไป 38% แล้ว Third Party ได้ 20% ไอคนที่ได้ 38% กับ 20%เนี่ยตัดศูนย์เลยนะ เท่ากับว่า Republican ได้เก้าอี้ทั้งหมดในเท็กซัสไปเลย 40 ที่นั่งนั่นแปลว่าพรรคเล็กอะถ้าจะสู้ต้องชนะขาดเท่านั้นถึงจะสู้ได้ ไม่สามารถที่จะสะสมที่นั่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละรัฐมาสู้ไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้มันเล่นกับจิตวิทยาของคนที่มาลงคะแนนด้วยนะ เพราะว่าพอกฎมันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ คนที่มาลงคะแนนเขาก็จะคิดว่าถ้าไหนๆอ่ะเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งแล้วทั้งทีอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกคนที่คือเราก็ชอบเขานะ แต่เขาดูไม่มีโอกาสที่จะชนะ ถ้าเราไปเลือกคนที่ไม่มีโอกาสที่จะชนะคะแนนที่เราลงไปก็จะโดนโยนทิ้ง เพราะฉะนั้นเราน่าจะไปเลือกคนที่มีโอกาสมากกว่า มันก็เลยทำให้ voter อ่ะคนที่มาโหวตอ่ะเขาไม่เลือกพรรคเล็กกันค่ะ เพราะว่ามันก็จะเท่ากับสิทธิ์ของเขาอะโดนโยนทิ้งไง ซึ่งจากที่เราเห็นในข่าวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า ทั้ง Democrat แล้วก็ Republican เนี่ยตีกันตลอดตีกันในสภาโชว์แบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่การที่มันมีกำแพงผูกขาดขึ้นมาอย่างนี้ได้แปลว่าหลังบ้านอ่ะเขาจับมือกันค่ะเขาร่วมกันออกแบบสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะกันไม่ให้คนนอกเข้ามารู้มาเห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างข้างในหรือว่าไม่ให้ใครเข้ามามีส่วนแบ่งกับผลประโยชน์อะไรใด ๆ ที่มันเกิดขึ้นในวงการการเมือง แล้วเราวนกลับมาค่ะ แล้ว Elon Musk มีอะไรจะมาสร้าง Third Party ได้ เอาทีละกำแพงนะ สมมติว่ากำแพงแรกเรื่องโลโก้พรรคใช่ปะจะต้องได้ลายเซ็นซึ่งมันสำคัญตรงที่ว่าจะต้องทำให้ทุกคนรู้ข่าว แล้วยอมที่จะแบบอยากจะมาเซ็นอนุมัตินี้ให้ใช่ปะ Elon Musk อะเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก อันนี้ข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ของ Forbes นะว่าตอนนี้ Elon Musk มี net worth คือมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง 342,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าเกิดเขาจะแบ่งเงินมาสักพันล้านดอลลาร์สหรัฐทำการโปรโมทอะไรใดๆ เพื่อให้คนมาเซ็นลายเซ็นในเวลาที่จำกัด แล้วก็ได้ตามปริมาณขั้นต่ำเนี่ยน่าจะได้แหละ แล้วกำแพงข้อ 2 เรื่องเงินทุน เงินทุนก็อย่างที่บอกก็ Elon Musk คนเดียวมีไปแล้ว 342,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอเคผมพอแล้วเนาะกำแพงที่ 3 กำแพงสื่อที่จะกีดกันไม่ให้ third party ขึ้นมาบนแบบเวทีดีเบตอะไรเงี้ยแบบเงื่อนไขมันยุบยิบเยอะมากเลยใช่ป่ะ ซึ่ง Elon Musk ก็คงตกไปตั้งแต่ข้อ 1 แล้ว คือคุณสมบัติของความเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงนี้ Sai ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสามารถแบบพลิกแพลงยังไงได้หรือเปล่าในอนาคต แล้วก็เรื่องของแบบ270 เสียงอะไรอย่างเงี้ย คืออีลอนก็คงไม่ได้แหละ แต่ประเด็นคือ Elon Musk เป็นเจ้าของอะไร เจ้าของ X จ้า ซึ่ง X เนี่ยมี Active User อยู่ทั้งหมด 611 ล้านคน แล้ว Elon Musk ก็มีบัญชี X ด้วย ซึ่งไอ้บัญชีเนี้ยมันแบบ influence มาก คือมีผลกับราคาหุ้นอะไรใดๆของโลกได้เลยนะ Elon Musk คนเดียวมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด 221 ล้านคน แปลว่าเวทีดีเบตของอะไรนั่นอะไม่จำเป็นหรอกสำหรับ Elon Musk นะใส่ว่า คือเขาสามารถตั้งเวทีดีเบตส่วนตัวขึ้นมาได้เลย แล้วอาจจะมีคนดูเยอะกว่าเวทีดีเบตของสื่อใหญ่ทั้งอเมริกาเลยรวมกันก็ได้ ส่วนไอ้กฎ winner take all เนี่ย ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่า ที่ผ่านมาคนอเมริกาไม่ชอบ Elon Musk ก็เยอะไม่ใช่น้อยทีเดียวกับสิ่งที่เขาได้ลงมือทำไปก่อนหน้านี้นะ ก็ต้องไปดูว่าเขาจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนในช่วงที่แบบถ้าเปิดพรรคการเมืองขึ้นมาจริงๆ สุดท้ายสำหรับ Sai เนี่ยติดอยู่แค่ว่า Elon Musk ไม่ผ่านข้อ 1 มาตั้งแต่แรกก็คือ เรื่องของคุณสมบัติการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่เขาเขียนไว้เลย ข้อแรกว่าต้องเกิดในอเมริกา แต่ว่า Elon Musk ไม่ใช่ไงสุดท้ายก็ต้องมาดูว่ามนุษย์ที่รวยที่สุดในโลกอ่ะจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่า มันก็อยู่ที่ว่าเงิน ซื้อได้ทุกอย่างจริงไหม